การทำงานที่แบบเร็วมากค่ะ มีรอบส่งที่เยอะที่สุด
การตัดสินใจ
ใหม่ที่สุด การตัดสินใจที่เร็วที่สุดต้องแม่นยำฉับไว นี่แหละค่ะ เป็นความท้าทายที่มากที่สุด ซึ่งเราต้องรวบรวมองค์ความรู้ที่มีทั้งหมดนะคะ มาประมวลผลอย่างรวดเร็วแล้วก็ดำเนินการทันทีค่ะ เราจะต้องหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ จากหลากหลายช่องทางนะคะ แล้วก็นอกจากตัวเราจะได้ความรู้แล้ว มันยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้เรานะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับคนรอบข้างให้กับทีมงานได้ค่ะ ทั้งทีมงานแล้วก็การบรรยากาศในการทำงานที่ดีเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบคุณภาพที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมวยค่ะ
สวัสดีค่ะเหมียว
ค่ะ
ก็เราก็เจอกันทุกวันเนาะมีการแบ่งปันในเรื่องของ
ค่ะ
ชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตการทำงานกันตลอดเนาะตั้งแต่ที่พี่หมวยรู้จักเหมียวมาค่ะพี่หมวยรู้สึกว่าเหมียวมีสิ่งดีๆนะที่พี่หมวยเห็นแล้วก็ประทับใจมาตลอดเลยอะค่ะก็คือเรื่องของการมีทัศนคติที่ดีในการทำงาน
ค่ะ
แล้วก็พี่หมวยเห็นการพัฒนาการของเหมียวอย่างต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลคนแล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมียวก็มีความมุ่งมั่นในการสร้าง เรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่มาช่วยในการทำงาน
ค่ะ
มากมายเลยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะชวนเหมียวเนาะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆชาว
ค่ะ
CPRAM นะเผื่อเขาจะได้ไปต่อยอดในการทำงานได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ก่อนอื่นก็อยากจะรู้ว่าเหมียวเนี่ยก่อนที่จะมาทำงานที่ CPRAM อะค่ะเหมียวได้ทำงานที่ไหนมาบ้างคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ยินดีนะคะที่จะได้มาแชร์ลิงเรื่องราวให้ทางพี่หมวยฟังด้วย แล้วก็ ก่อนอื่นเลยนะคะ คือเริ่มต้นเลยเนี่ยก็ทำงานในสายระบบงานคุณภาพมาโดยตลอดนะคะ เริ่มต้นที่ทำงานที่แรกเลยนะคะ จะเป็นโรงงาน ส่งออกไก่สดแช่แข็งนะคะ ก็
อืม
ทำกันได้มาสักระยะหนึ่งอะค่ะ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่ะจะต้องมีการพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็เลยหันไปเรียนต่อปริญญาโทค่ะ ทางด้านไบโอเทคโนโลยีค่ะ พอเรียนโทเสร็จปุ๊บก็จับมาจับในสายงานคุณภาพเหมือนเดิม ก็คือทำในเรื่องของ
อืม
ฝ่ายควบคุมคุณภาพของโรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทำได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ มาทำงานที่ CPRAM นะคะ กิจการเบเกอรี่เนี่ยตั้งแต่ปี 52 จนถึงปัจจุบันค่ะ การรู้จัก CPRAM เริ่มต้นเลยเข้าร้านเซเว่นนะคะ จะเห็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ของเราสวยงามมากค่ะ เต็ม shelf เลยค่ะ ก็เฮ้ยประทับใจละ จริงๆก็คือมีหลายยี่ห้อนะคะ แต่ว่า
อืม
ก็เห็นความโดดเด่นตั้งแต่ First Impression เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นี่แบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่ารับประทานนะคะ มีความสวยงามแล้วก็เป็นคนชอบเบเกอรี่ที่สุดแล้วค่ะ
เป็นคนชอบกิน
แล้วก็
อืม
ชอบกินโรมากเลยค่ะ ตอนนั้นชอบโรมากเลยค่ะ
อืมเหมือนกัน
ใช่ เป็นอาหารเช้าเลยค่ะ เบรกหรือว่าสามารถพกพาได้สะดวกทุกที่เลยค่ะ ก็ถือว่าได้มาทำงานที่ตรงกับความชอบของตัวเองด้วย
คือในส่วนของเหมียวอะจบทางด้านไบโอเทคมาเนาะแล้วปริญญาตรีเหมียวจบอะไรมานะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะทางปริญญาตรีก็จะลึกกว่านี้ค่ะคือจบทางด้านไมโครไบโอโลจีค่ะซึ่งเป็นืการเรียนเฉพาะทางเลยในห้องแลบเลยค่ะพี่หมวย
อืม อ ม อืมอืม เออ
ค่ะจริงๆแล้ว ความฝันตอนแรกเลยนะคะอยากจะทำงานห้องแลบเป็นนักไมโครเลยค่ะพี่หมวย <laughs> ใส่เสื้อกลาวในห้องแลบเลยค่ะที่ใฝ่ฝันค่ะ
<laughs> โอ้ในส่วนของการเรียนเนี่ยเราค่อนข้างลึกมากนะเป็นสาย specialist เลยแล้วทำไมอยู่ดีๆเหมียวถึงได้เลือกมาทำงานทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
QC QA อะคะ
อ๋อค่ะเบื้องต้นเลยนะคะจริงๆเหมียวก็เคยทำงานในห้องแลบมาก่อนนะคะแต่ว่าเข้าใจว่ามันค่อนข้างจะ
อืม
special ค่ะก็ทำงานใน scope คือของเราเองค่ะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครก็ยังไม่รู้ตัวตนมากค่ะแต่ว่าพอได้ลองเปลี่ยนสายมาเป็น QC QA แล้วก็ได้ไปเรียนต่อทางด้าน Biotech อ่ะโอ้มันจะเปิดมุมมองให้เราเห็นมากเลยค่ะว่าการที่เรามีความรู้ทางด้านนี้เราสามารถที่จะเอามาพัฒนาต่อยอดในงาน
อืม
QC QA ได้ค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็
อืม
มองเห็นโอกาสในการที่จะมาพัฒนาตนเองได้เยอะค่ะในสายงานนี้ค่ะ
อื ม
ก็เริ่มชอบนะคะเริ่มเห็นตัวตนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคือแบบชอบงานทำงานกับคนมากกว่าคือหมายถึงว่าชอบงานทำงาน เป็นทีมในการสร้างทีมมากกว่านะคะเพราะว่าการทำงานที่สาย
อืม
QC QA เราก็จะได้มีโอกาสประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆแล้วก็รวมถึงได้ให้ value ต่างๆกับน้องๆในทีมนะคะแล้วก็สร้างให้เขาพัฒนาเขาก็จะมีความสุขในการทำตรงนี้ค่ะก็เลยอยากเลือกมาทำงานสาย
อืม อืม
QC QA
อืม
แทนการที่จะทำงานในห้องแลบค่ะ
อืม พอได้มาทำงานที่ CPRAM อะค่ะ
ค่ะ
พี่เชื่อมั่นว่าเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีความคิด เวลาเห็นงานใน CPRAM ครั้งแรกนะคะเหมือนที่พี่หมวยตอนที่มาทำงานแรกๆอะ
ค่ะ
พี่หมวยต้องใช้คำว่ารักแรกพบเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความชอบเบเกอรี่แล้วพอได้มาเห็นการทำงานที่นี่ค่ะก็รู้สึกประทับใจก็เลยอยากจะถามเหมียวว่าตอนที่เหมียวมาทำงานที่นี่ที่ครั้งแรกอะค่ะเหมียวมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เข้ามาสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือ มันเป็นความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เลยค่ะเพราะว่าคือถึงแม้ว่าเหมียวจะเคยทำงานในสายระบบคุณภาพมาก่อนนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำงานเดิมค่ะเขาจะเป็นแบบ long shelf life อะค่ะซึ่งอายุยาวๆสามารถที่ผลิตทำเป็นสต็อกได้ดังนั้นคือเมื่อเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่เกิดเจอปัญหาหรือว่าอะไรที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเนี่ยเขาสามารถที่จะโฮแล้วก็รอการตัดสินใจโดยทดสอบแบบละเอียดได้แต่ว่าส่วนในเบเกอรี่เนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าจะเป็นสินค้าที่อายุสั้นไม่สามารถที่จะทำสต็อกได้นะคะแล้วก็สินค้าเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็รอบส่งเนี่ยยังมีหลายรอบส่งต่อวันมากเพราะว่าเราขายความสดใหม่อะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเจอปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะโอ้โหแบบ
อืม อืม
ด้วยบทบาทหน้าที่ของ QC เนี่ยสิ่งแรกคือมันจะต้องแบบตัดสินใจอย่างรวดเร็วเลยนะคะโดยที่เราก็จะต้องใช้แบบ ข้อมูลที่มี Database นะตอนนั้นรวมถึงประเมินความเสี่ยงต่างๆนะคะมาตัดสินใจคือเราไม่สามารถที่จะรอได้นานๆเลยอะค่ะเพราะว่ามันก็จะทำให้การส่งมอบกระบวนการถัดไปล่าช้าซึ่งถือว่าตรงนี้เป็นความยากมากของคนที่เข้ามาทำงานแรกๆเลยนะคะซึ่งโจทย์ตรงนี้ของเหมียวเลยนะคะคือ
อืม อืม
ที่จะทำให้ได้เลยเนี่ยเราจะต้องแบบเรียนรู้งานตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะคะโดยที่ กระบวนการเรียนรู้เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างหลากหลายจากผลิตภัณฑ์ที่มีมาก่อนมันจะไม่มีตำราที่ไหนสอนมาเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนรู้จากตัวศึกษาจากเคสแต่ละเคสที่เราเจอมานะคะแล้วก็ศึกษาเก็บมาเป็น KM รวมถึงว่าค้นคว้าหาความรู้ต่างๆที่มีมาแล้วก็ได้รับคำแนะนำดีๆนะคะจากพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมงานนะคะก็เลยทำให้เราสามารถจัดการองค์ความรู้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้นะคะก็ถือว่างานตรงนี้เป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายค่ะ
ก็งานทางด้าน QA นะคะก็มีความท้าทายมาก
ค่ะ
แล้วก็ทุกวิกฤตแล้วก็ทุกโอกาสเนี่ยมักจะกระทบกับงานทางด้านคุณภาพเป็นหลักเลยนะคะก็เลยอยากรู้ว่า สิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับเหมียวอะค่ะมันคือเรื่องอะไรแล้วเหมียวมีแนวทางในการจัดการปัญหาตรงนั้นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ความท้าทายที่สุดคือรอบส่งการทำงานที่แบบเร็วมากค่ะมีรอบส่งที่เยอะที่สุด
การตัดสินใจ
ใหม่ที่สุดการตัดสินใจที่เร็วที่สุดต้องแม่นยำฉับไวนี่แหละค่ะเป็นความท้าทายที่มากที่สุดซึ่งการที่เราจะตัดสินใจได้แม่นยำฉับไวได้ขนาดนั้นแปลว่าเราต้องรวบรวมองค์ความรู้ที่มีทั้งหมดนะคะมาประมวลผลอย่างรวดเร็วแล้วก็ดำเนินการทันทีค่ะอันนี้คือเป็นความท้าทายที่สุดแล้วค่ะ ในเรื่องของ การ ผิดพลาดของงานก็มีค่ะก็มีบ้างนะคะแต่ว่าก็พยายามเอาความผิดพลาดหรือว่าความ failure จากตรงนั้นนะคะมาเป็น lesson learn แล้วก็ปรับปรุงเพื่อไม่ให้มีในครั้งถัดไปก็ถือว่าจริงๆแล้วความผิดพลาดทุกๆอย่างอ่ะถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะเป็นอีกหนึ่ง KM ที่เราได้เรียนรู้ค่ะนอกจากเราทำอาหารให้ปลอดภัยแล้วก็คือต้องสร้างคุณค่าให้กับทางลูกค้าด้วยค่ะคือลูกค้าที่เขารับประทานผลิตภัณฑ์ของเรานะคะต้องหนึ่งแหละอร่อยแล้วก็รับประทานอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุข
สโลแกนของเราก็คือ อร่อยทุกคำอร่อยทุกชิ้นอร่อยเหมือนกันทุกวัน
ค่ะ Eating Quality ค่ะ <laughs> เหมือนกันทุกวันแล้วก็มีอยากสร้าง emotion ในเรื่องของมีความสุขในการรับประทานทุกครั้งค่ะ แล้วก็ความท้าทายมากๆเลยนะคะที่เจอคือ การปรับนะคะการปรับเปลี่ยนโครงสร้างจาก QC มาเป็น QA นะคะเพราะว่าหนูทำงานมาเป็น QC ได้3ปีจากนั้นนะคะทางองค์กรเนี่ยเขาก็ได้มีการปรับโครงสร้างใหม่ให้มีหน่วยงาน QA เกิดขึ้นมาซึ่งเราก็ถือว่าเป็น QA ในยุคเริ่มต้น <laughs> รุ่นบุกเบิกเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเรา
ใช่ใช่
ได้ปรับมาเป็น QA เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อมาคือต้องสร้างระบบงานที่ดีแล้วก็การวางแผนการทำงานให้ครอบคลุมกับกระบวนการผลิตนะคะว่าเราจะออกแบบงานดีไซน์งานยังไง
อืม
รวมถึงการสร้างทีมแล้วก็โดยเฉพาะบทบาทหน้าที่ที่จาก QC มาเป็น QA อะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วง3ปีแรกของการเป็น QA อะค่ะก็คือจะเน้นในเรื่องของการเรียนรู้หน้างานในเชิงลึกอะค่ะก็คือทำพัฒนาคนให้เก่งอะค่ะจากนั้นก็เอาความรู้ตรงนี้มาปรับปรุงในเรื่องของตัวระบบงาน
อืม
QA ให้มันสอดคล้องกับกระบวนการผลิตนะคะจากนั้นนะคะก็ได้มีการแบบพัฒนางานให้มันต่อยอดมากขึ้นก็ในเรื่องของสร้างระบบการทดสอบคุณภาพสินค้า
อืม
ที่ปกติเราใช้คนนะคะก็คือพยายามหาเครื่องมือต่างๆเข้ามาใช้ค่ะก็โดยที่จะไปศึกษาข้อมูลต่างๆนะคะว่าปัจจุบันเขามีเทคโนโลยีอะไรบ้างค่ะแล้วก็เอามาปรับใช้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการสร้างระบบทดสอบคุณภาพสินค้านะคะก็คือโดยนำเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาใช้แทนคนนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นคือทางด้านกลิ่นก็ใช้เครื่อง e-nose ด้านเนื้อสัมผัสก็ใช้เครื่อง texture analyzer แล้วก็ด้านรสชาติก็ใช้เครื่อง e-tongue ค่ะซึ่งก็สามารถที่จะนำผลตรงนี้เนี่ยแปลผลเนี่ยเป็นค่าทางวิทยาศาสตร์เอาไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพสินค้าให้ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุดค่ะซึ่งผลตรงนี้นะคะจะมีความแม่นยำก็คือจะลดการ bias ของคนค่ะเพราะว่าค่าที่ได้ก็คือจะมีความเสถียรแล้วก็เป็นมาตรฐานที่ตามหลักสากลค่ะแล้วก็ในส่วนของระบบประกันคุณภาพนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างระบบป้องกันนะคะตลอดทาง supply chain แล้วก็ในส่วนของเหมียวนะคะได้ดูแลในส่วนของกระบวนการผลิตแล้วก็ในส่วนของห้องแลบค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราปรับจากโครงสร้างจาก QC มาเป็น QA เนี่ย ทำให้น้องๆในทีมอะค่ะรวมถึงตัวเหมียวเองเนี่ยทำให้เราเก่งมากขึ้นนะคะมันก็เลยเหมือนกับพอเราปรับตรงนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้เราได้พัฒนาทางงานแล้วก็พัฒนาทั้งคนควบคู่กันไปด้วยค่ะ
พี่หมวยเห็นผลงานนะคะที่โดดเด่นของเหมียวหลายเรื่องเลยนะคะก็เลยอยากรู้ว่าผลงานที่เหมียวภูมิใจมากที่สุดเป็นเรื่องอะไรอะคะ
สิ่งที่ภูมิใจเลยนะคะก็คือการได้รับโอกาสแล้วก็ส่งเสริมให้พัฒนางานจนสามารถที่จะต่อยอดได้เป็นนวัตกรรมอะค่ะก็ยกตัวอย่างเช่น งานที่การที่ได้สร้างระบบ การทดสอบคุณภาพสินค้าด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็รวมถึงการจัดทำโครงการต่างๆนะคะก็ได้รับรางวัลจากการประกวดยกตัวอย่างเช่นการที่ทดสอบคุณภาพสินค้าด้วยเครื่อง eNote นะคะอันนี้ได้รับรางวัล Chairman Award จากงานนวัตกรรมบัวบานนะคะแล้วก็โครงการนี้ได้ไปนำเสนอ ในเวที ASEAN Network for Quality หรือที่เรียกว่า ANQ ที่ประเทศไทยอันนี้ก็ได้รับรางวัล Best Paper Award ด้วยค่ะแล้วก็
อืม
นอกจากนั้นในส่วนงานอื่นๆของตัว QA เองนะคะก็คือสร้างเป็นโครงการ Smart QA นะคะซึ่งผลงานอันนี้ก็ได้นำไปแชร์ในเวที
อืม
ANQ ที่ประเทศเนปาลแล้วก็
อืม
ตัวนี้ก็ได้รับรางวัล Best Paper Award ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งจากที่รางวัลต่างๆที่ได้รับมานะคะซึ่งหน่วยงาน QA เนี่ยเป็นหน่วยงาน support นะคะพี่หมวยการที่
อืม
เราจะมีโอกาสได้สร้างผลงานหรือว่าสร้างนวัตกรรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากค่ะแต่ว่าเราก็มีความพยายามที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆของเราที่มีมาอยู่ค่ะมา จัดทำมา PDCA มาปรับปรุงกระบวนการทำงานจนสามารถต่อยอดเป็นนวัตกรรมได้ค่ะ ค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะนอกจากในเรื่องของผลงานเนี่ยก็จะมีในเรื่องอื่นๆเลยที่เหมียวประทับใจก็ยกตัวอย่างเช่นคือบริษัทได้ส่งเสริม ในเรื่องของการพัฒนาคนด้วยค่ะอย่างเช่นการส่งเสริมให้เราได้มีการเรียนธรรมศึกษาอันนี้เลยคือประทับใจเพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนทำมาก่อนด้วยค่ะซึ่งจากโครงการต่างๆเหล่านี้นะคะที่ได้รวมถึงการที่ได้ไปแชร์ริ่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยทำให้เราได้มีการยกระดับจิตใจพัฒนาจิตใจของตัวเราเองด้วยแล้วก็พัฒนาในเรื่องของงานด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราสามารถที่จะนำมาปรับปรุงกระบวนการทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ
แล้วก็ในส่วนของงานเนาะอย่างที่เรารู้กันเนาะว่างาน QC QA อ่ะมักจะแบบว่าเป็นงานสายที่ค่อนข้างแบบว่า เป๊ะเป๊ะแล้วก็อาจจะคิดนวัตกรรมได้ค่อนข้างยากแต่เหมียวเองเนี่ยเหมือนเป็นคนจุดประกายเลยอะในการทำนวัตกรรมของ
ค่ะ ค่ะ
QA เนาะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีมากมายอะ ทำตรงนั้นมาได้ยังไงอะคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยคือนวัตกรรมนี้อาจจะเป็นผลพลอยได้ค่ะเพราะว่าเอาเข้าจริงเลยสิ่งแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำก็คือเราอยากด้วยความที่เราเป็นหน่วยงาน
อืม
support เราเห็นปัญหาต่างๆมากมายนะคะก็อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ ผลการทดสอบคุณภาพสินค้าปกติเราใช้คนชิมนะคะพี่หมวยมันก็จะมีการ bias ว่าอย่างกลิ่นนะคะคนนี้หอมคนนี้ไม่หอมซึ่งเราเห็นปัญหาตรงนั้นเราก็จะมองว่าปัจจุบันเขามีเทคโนโลยีบ้างที่จะมาช่วย ตอบโจทย์ตรงนี้ก็ปรากฏว่าไปเจอแล้วก็ไปหาอย่างเครื่องแรกเลยที่ได้มาใช้งานก็คือ eNote ได้ไปดีลกับสวทช.ซึ่งเขามีงานวิจัยอยู่แล้วค่ะซึ่งเราก็มองว่าถ้าเอางานวิจัยนี้มาต่อยอดมาขยายผลในภาคอุตสาหกรรมของเราเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากซึ่ง ก็ได้มีการพัฒนาร่วมกันจนสามารถที่จะ apply เครื่องที่เขามีมาให้เข้ากับผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งพอนำมาใช้งานแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์กับเราได้นะคะเพราะตอนนี้มันจะออกมาเป็นค่าทางวิทยาศาสตร์ละอย่างด้านกลิ่นเนี่ยมันก็จะมีค่าให้ว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้ในการทดสอบคุณภาพนี้ทำให้ผลที่ได้มันเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ
แล้วอะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราได้เอาผลงานพวกนี้ค่ะไปขึ้นเวทีประกวดอะคะ
ค่ะก็จากงานที่ได้ไป sharing เลยนะคะก็คืออย่างงาน ASEAN Network for Quality หรือว่าที่ ANQ เริ่มแรกเลยเนี่ยก็ทางผู้บริหารนะคะมีการส่งเสริมและสนับสนุนอยากให้เอางานทางด้านคุณภาพเนี่ยไปแชร์ให้กับธุรกิจอื่นๆหรือว่าภาคการศึกษาหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยได้รับรู้ขึ้นนะคะว่าเราก็มีเด่นในเรื่องของ Quality เช่นกันก็เลยเป็นที่มาของการไปนำเสนอผลงานที่ ANQ ค่ะตอนนั้นคาดหวังแค่ว่าโอเคเราได้มีผลงานไปนำเสนอแล้วก็ได้ฝึกในเรื่องของการนอกจากจะฝึกในเรื่องของการเขียนโปรเจกต์ซึ่งมันก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะมันก็ทำให้ตัวเราได้ฝึกภาษาด้วยแล้วนอกจากนั้นก็ได้ฝึกการนำเสนอการบอกเล่าเรื่องราวให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจนะคะแล้วก็ซึ่งได้ feedback ที่ดีมากจากการไปนำเสนอค่ะก็ตอนแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่านอกเหนือความคาดหมายค่ะแล้วผลตอบรับต่างๆค่อนข้างดีแล้วก็รางวัลก็ตามมาค่ะ
อืม คือความยากของงาน QA อะค่ะมันก็คือการที่เราอะไม่ได้สามารถที่จะทำงานให้สำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวเนาะทีเนี้ยการที่เราจะรวมทีมนะคะให้ได้แล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขอะค่ะเหมียวมีหลักคิดในการทำงานตรงนั้นยังไงบ้างคะเพื่อให้ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะคือหลักคิดของเรานะคะก็ ข้อแรกเลยนะคะพี่หมวยก็คือเราคือเน้นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองอะค่ะโดยเราจะต้องหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะจากหลากหลายช่องทางนะคะแล้วก็นำมาปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งการที่เรามีโอกาสได้ หาความรู้ใหม่ๆเนี่ยนอกจากตัวเราจะได้ความรู้แล้วมันยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้เรานะคะแล้วก็เราสามารถที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับคนรอบข้างให้กับทีมงานได้ค่ะสำหรับในเรื่องที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การสร้างทีมแล้วก็การส่งเสริมให้ทีมงานนะคะเขาได้ แสดงความสามารถตามศักยภาพ ที่มีของเขาอะค่ะในปัจจุบันนี้เพราะว่ามันก็จะทำให้เขาได้เห็นจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายไปในทางเดียวกันแล้วก็ขับเคลื่อนให้มันประสบความสำเร็จได้ค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของการ coaching ทีมงานในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็การผ่านการทำโปรเจกต์ร่วมกันกับทีมงานนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เราได้ ทำงานไปด้วยกันแล้วก็ให้ความร่วมมือกันซึ่งมันจะทำให้เราเก่งงานแล้วก็เก่งคนค่ะแล้วก็ในเรื่องที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างบรรยากาศในการทำงานค่ะโดยปัจจุบันนี้นะคะเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ การแลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ sharing KM ต่างๆในทีมงานเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้พัฒนาคนไปพร้อมกันนะคะมันก็จะทำให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันแล้วก็บรรยากาศน่าทำงานแล้วก็ทำให้การทำงานทุกอย่างเนี่ยราบรื่นค่ะ
พี่เห็นความโดดเด่นของเหมียวมากนะในเรื่องของคนน่ะก็เลยคิดว่าเหมียวน่าจะแบบว่าสร้างคนได้ดีเนาะ
ค่ะก็จริงๆเราชอบในเรื่องของการ สร้างให้เขานอกจากจะสร้างให้เขาเก่งในศักยภาพของเขาแล้วดึงความสามารถของเขาออกมาพัฒนาแล้วเมย์ก็ชอบสร้างให้เขาคือนอกจากเรื่องงานแล้วค่ะในเรื่องของการดูแลทุกอย่างค่ะการสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆหา
เออ เออ
ให้น้องๆในทีมอันนี้ก็จะเป็นความสุขที่เราได้แบ่งปันค่ะคือการ sharing เนี่ยคือจริงๆไม่ได้เชิงว่าจัดเป็นแบบ sharing หรือว่าบอกน้องๆคือเรา all in ให้มันอยู่ในงานปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน
อืม
daily งาน weekly งาน monthly หรือว่าการโปรเจกต์ต่างๆนะคะเมย์จะมีการใส่ attitude ให้เขาอะค่ะแล้วก็ ความรู้ทุกอย่างนะคะก็คือทำให้มันเป็นปกติอะค่ะ
อืม
ค่ะทุกคนก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะผลลัพธ์เกินความคาดหวังเลยค่ะพี่หมวยเพราะว่าตอนแรกก็คาดหวังว่าอย่างในทีมงานเราเข้าใจในทิศทางตรงกันแต่ คือพอเขาเข้าใจแล้วก็อินไปกับเราเนี่ยคือพลังในทางบวกอ่ะมันสร้างผลงานได้เหนือความคาดหมายเลยค่ะก็มันจะทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะคือมันมาจากพลังของทีมค่ะ
อื ม ในการทำงานอะเหมียวมีความกดดันอะไรบ้างไหม
ความกดดันหลักๆแล้วเนี่ยมองว่ากดดันตัวเองมากกว่าค่ะเพราะว่าผู้บริหารจริงๆแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้มีใครแบบว่ามาคาดคั้นแต่เราอะจะมีความรู้สึกว่างานที่เราทำออกมามันต้องดีอะมันต้องได้พอ มันเฟลสักอย่างอะเราจะมีความรู้สึก
มีความคาดหวังสูง
ใช่ค่ะมีความคาดหวังกับงานที่ตัวเองทำอะค่อนข้างสูงมากอันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นอยู่อะค่ะก็ต้องปรับตรงนี้
จริงๆเรื่องของความคาดหวังสูงเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าจะต้องมีแบบ
ค่ะ
ความพอดีในตัวเองหมายความว่า
ค่ะ
ถึงจะคาดหวังสูงแล้วมันไม่ได้คาดหวังอะแต่อย่างน้อยให้เก็บเกี่ยวความสุขในระหว่างทางเสมอทุกคนมีความกดดันหมดแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาบริหารความกดดันของตัวเองให้ได้
ค่ะ
ก็เชื่อมั่นว่าเหมียวก็จะมีความสุขต่อไป
ค่ะ
เรื่อยๆค่ะ เหมียวแล้วในส่วนของเหมียวเองอะค่ะเคยตั้งเป้าหมายในการทำงานที่ CPRAM ไว้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็สำหรับตัวเหมียวเองนะคะคือมองว่าคือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะโดยมุ่งเน้นว่าเราจะต้องทำตัวเราให้เป็นประโยชน์กับองค์กรแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับองค์กรนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในหน่วยงาน QA เองค่ะเหมียวก็คาดหวังว่าอยาก จะปรับปรุงให้ QA เนี่ยเป็นทำงานแบบ smart มากขึ้น Smart QA นะคะก็คือเป็นการรวมระบบ ทุกอย่างค่ะให้แม่นยำรวดเร็วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนาตั้งแต่พัฒนาสินค้าใหม่เราก็มีระบบตั้งแต่ประเมินความเสี่ยงไปจนถึงการกระทั่งออก new product นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพอ
จัดการให้ง่าย
ค่ะในเรื่องของการจัดการหน้างานก็คือเป็นการจัดการให้ง่ายข้อมูลให้ง่ายค่ะจริงๆไม่ได้มองแค่เครื่องมือนะคะแต่เป็นระบบทุกอย่างของงาน
ทางด้านข้อมูลด้วย
QA ที่ รวดเร็วแม่นยำแล้วก็ประมวลผลได้ง่ายค่ะโดยการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้โดยนำการเครื่องมือต่างๆที่อาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีค่ะอาจจะเป็น เครื่องมือทูต่างๆนะคะเอามาใช้ทุกอย่างเลย
แล้วก็สุดท้ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเนาะ
ค่ะเพื่อสร้างใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยอยากจะให้มันเป็น Smart QA ที่ดูแบบว่าอ๋อมีระบบประกันคุณภาพที่แบบแม่นยำรวดเร็วแล้วก็ส่งผลประมวลผลได้เร็วค่ะให้ตอบโจทย์ตรงกับการเปลี่ยนแปลงในทุกเรื่องแล้วก็ครอบคลุมกับความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะก็อยากจะพัฒนาทักษะตัวเองให้ครบเครื่องมากกว่านี้โดยเฉพาะทักษะในเรื่องของภาษาซึ่งมันก็ตั้งใจมาหลายปีก็อยากจะทำให้มันสำเร็จค่ะ
อืม อืม อื ม เหมียวมีอะไรที่อยากจะทำอีกไหมใน CPRAM นอกเหนือจากเครื่องมือต่างๆที่เหมียวพัฒนามาละ
อยาก
พี่มองว่ามันมีอีกหลายเรื่องเนาะที่เป็นส่วนงาน QA อะค่ะที่อาจจะยังสามารถปรับปรุงได้มากขึ้นกว่านี้อีก
อ๋อค่ะ อยากให้มีในเรื่องของเป็นศูนย์รวมในเรื่องของ KM ในทุกๆเรื่องเลยค่ะพี่หมวยทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยต่างๆหรือว่า KM ที่เราได้จากการทำงานอันนี้ไม่อาจจะไม่ใช่จาก QA ในส่วนที่เหมียวดูแลนะคะหมายถึงว่าใน Quality Management ในทุกๆเรื่องที่เป็นงาน Quality อะค่ะมาอยู่ในเป็นศูนย์รวมเหมือนห้องสมุดเหมือน library เลยค่ะสามารถที่จะสืบค้นเรื่องได้ง่ายเรามีความสงสัยตรงนี้มีความต้องการข้อมูลตรงนี้สามารถที่จะดึงมาใช้ได้อย่างรวดเร็วค่ะอยากให้ต่อยอดให้มัน
อืม
smart ตรงนั้นเลยค่ะ
อืม ก็ขอให้งานสำเร็จ
ค่ะ
ดังที่ตั้งใจไว้นะคะ
ค่ะ
เหมียวว่าทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วอะเหมียวอยากมีภาพความฝันนะคะว่าอยากเห็น
ค่ะ
CPRAM เนี่ยในอนาคตเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ ค่ะ คือเหมียวก็อยากเห็น CPRAM นะคะคือเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็เป็นองค์กรที่พัฒนาคนแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆทันสมัยเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็สร้างนวัตกรรมอาหารปลอดภัยค่ะจนเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมอาหารโลกเลยค่ะ
สุดท้ายนะคะก็อยากให้เหมียวเนี่ยฝากข้อคิดดีๆให้กับพี่ๆน้องๆชาว
ค่ะ
CPRAM ของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากนะคะในบทบาทที่ได้เป็นผู้นำนะคะก็อยากจะฝากในเรื่องของการสร้างทีมค่ะจากการสร้างทีมงานแล้วก็การวางเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันรวมถึงการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานนะคะแล้วก็ทั้งทีมงานแล้วก็การบรรยากาศในการทำงานที่ดีเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบคุณภาพที่ดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นมุมมองของเหมียวหลายด้านเลยเนาะแล้วก็เห็นความฝันเห็นเป้าหมายของเหมียวชัดเจนมากเลยก็ขอให้เหมียวเนี่ยมีพลังกายพลังใจนะคะที่จะไปมุ่งสู่เป้าหมายที่เหมียวอยากเป็นแต่ว่าระหว่างทางเหมียวก็อย่าลืมเก็บเกี่ยวความสุขนะคะในช่วงของการทำงานนะคะขอให้เหมียวมีการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หมวย
ค่ะ